สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณระดาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณระดามีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ นิทานของคุณระดามีชื่อว่าต้นไม้ของคุณหมีนั่นเอง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลย
นิทานเรื่องต้นไม้ของคุณหมี เรื่องโดยไพโรจน์ คงเกิด ภาพโดยปรีชา ดวงทอง หน้าบ้านของคุณหมีมีต้นไม้งอกขึ้นมากลุ่มใหญ่ คุณหมีดีใจรดน้ำทุกเช้าทุกเย็น เวลาผ่านไปลำต้นของมันค่อยๆเลื้อยไปตามพื้นดิน และใบสีเขียวๆของมันก็เพิ่มมากขึ้นและใหญ่ขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง ต้นไม้ของคุณหมีก็ออกดอกเสียที ดูสิ ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงโน้นด้วย ไชโย ต้นไม้ออกดอกเต็มไปหมด คุณหมีร้องออกมาด้วยความยินดี คุณหมีดีใจหาปุ๋ยมาใส่ รดน้ำพรวนดิน และเฝ้ารอวันดอกไม้บาน ไม่นานต่อมา ดอกไม้สีเหลืองสดใสก็บานอวดกลีบแสนสวย ผีเสื้อหลากสี แมลงภู่ แมลงผึ้ง บินว่อนอยู่ชมดอกไม้ แต่แล้วไม่กี่วัน ต่อมาดอกไม้สีเหลืองแสนสวยของเขาก็ค่อยๆเหี่ยวลงทุกวัน คุณหมีตกใจ ตักน้ำมารด แต่ดอกไม้ก็คงยังเหี่ยวเฉา คุณหมีจึงไปถามคุณกระต่ายเพื่อนบ้าน มาดูดอกไม้ของฉันหน่อย เหี่ยวหมดแล้ว คุณกระต่ายใจดีตอบคุณหมีไปว่า ไม่เป็นไรหรอกจ้าคุณหมี ถึงกลีบดอกจะเหี่ยวไป แต่เธอเห็นไหม ยังมีอะไรเหลืออยู่ คุณหมีรีบสำรวจดู เอ๊ มีอะไรอยู่จริงนั่นแหละ แล้วมันคืออะไรกันล่ะคุณกระต่าย เขียวๆ กลมๆ ไม่เห็นสวยเหมือนดอกไม้เลยนี่จ๊ะ ก็ไม่ใช่ดอกไม้นะสิ แต่นี่คือผลของมัน อย่างไรล่ะ ผลไม้ก็เกิดจากดอกไม้นี่ล่ะ คุณกระต่ายตอบ คุณหมีดีใจ เฝ้ารดน้ำต้นไม้นั้นทุกวัน เขาจะคอยให้ผลของมันค่อยๆโตขึ้น โตขึ้น และโตขึ้น จากนั้นเขาจะนำผลไม้ นี้ไปแจกเพื่อนๆในป่านี้ทุกตัวเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณระดาสนุกไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะคะเด็กๆ โลกของเราจะได้น่าอยู่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณระดาขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกับคุณระดาใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย